สุขสำบายมันเสมอมันเครือเก่านะครับสำหรับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ผมกับสิพา พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ไปงานแต่งหลานสาวผมนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศงานแต่งว่าเป็นจังได ไปผูกแขนหลานสาวมื้อนี้หลานสาวแต่งงาน เดี๋ยวเบิ่งว่า งานแต่งงานนี้อาจสิบ่คืองานแต่งงานอื่นนะครับ บ่คือจังใดก็คอยติดตามเบิ่งนะครับ ระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นจังใด เดี๋ยวจะพาไปชมเบิ่งนะครับ อยู่บ้าน ที่ละบ้านหลานสาว อยู่เขตจังหวัดอุดรธานีนะครับ เพราะว่า บ้านผมกับบ้านหลานสาวอยู่ห่างกันประมาณสิบสองกิโลนะครับแต่ว่าอยู่รอยต่อกันนะครับระหว่างสกลนครกับอุดรธานี ผมอยู่เขตสกลแต่ว่าบ้าน แต่ว่าบ้านหลานสาวเนี่ยอยู่เขตอุดรนะครับ แล้วก็จะค่อยติดตามเบิ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ เอาตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเฮือนหลานสาวแล้วนะครับ หม่องที่สิเฮ็ดผูกแขน งานแต่งนะครับ นี่ครับ มาฮอดแล้วเฮือนหลานสาว ตอนนี้มาแล้วนะครับเจ้าบ่าวฝ่ายทั้งเจ้าบ่าวนะครับมาจากบุรีรัมย์นะครับอำเภอปะคำนะครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ ได้เบิ่งนะครับเจ้าบ่าวเป็นจังไดกะเบิ่งเอาเถอะครับตามภาพนะครับ อ่า <laughs> วินิจวิเคราะห์เอานะครับนี่ครับนี่คือเจ้าบ่าวนะครับ อาบันเนี่ยมาเบิ่งพิธีนะครับ พิธีสิสู่ขวัญนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่ครับพาชมบรรยากาศ ญาติทั้งเจ้าบ่าวญาติทั้งเจ้าสาวนะครับมาพร้อมกันแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือแม่เจ้าสาวนะครับนี่ทางนี้แม่เจ้าสาวพี่สาวผม ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลัง จุดเทียนนะครับ
ใต้กันมันถือเหมือน พูดพ่อมันทั้งปลาย เก่า บ่มีเทียนอยู่
นี่ครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่พิธีขั้นตอนการ จุดเทียนแล้วก็สิจังจังน้อยก็สิสู่ขวัญนะครับบัดนี้
แต่เก่าคือมี
เออ แต่แต่ดึกดำบรรพ์มาเท่าซุมื้อนี้ เออเฮ็ดขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นความที่จูงใจเฮา
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับการทำพิธีสู่ขวัญ
อิมินา
บายสีสู่ขวัญระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
สวนกโลยมาทันตา ธัมมัสสวนกโลยมาทันตา ธัมมัสสวนกโลยมาทันตา สา พุทธังอายุวัฒนังเตสีตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิ
อ่าก็เป็นเสร็จพิธีทางการสู่ขวัญนะครับ ตอนนี้ อ่าทางพิธีสู่ขวัญก็เสร็จลงไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการผูกแขนนะครับ
เปิด
ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ฮ้อนแท้
เอาน้ำ
เอา ตอนนี้ทั้งพ่อพราหมณ์พิธีทั้งพ่อพราหมณ์เป็นสู่ขวัญก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำหอมเฮ็ดแล้วบ่น้ำหอม
ปิดไฟนะ
ต่อไปก็คงจะเป็นพิธี ผูกแขนละกันเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่ว่าก่อนสิผูกแขนมันก็จะมีการ อ่า พรมน้ำมนต์
เอาก็ยังว่าน้องฮ้อนผู้เดียว
ระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ บายสีสู่ขวัญ หลานสาว
เอาเอาหัวกันย่างลง
ตอนนี้พิธีทางพ่อพราหมณ์ยังบ่เสร็จนะครับ
เกิดแล้วก็มีแก้ว
เพิ่นสิมีการพรมน้ำมนต์น้ำหอม
แก้วบ่มี
เอาแหวนมือลูก
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
แก้วยังเงินพยักปาก
แหวนทั้งสองมือทั้งสอง
หงายหงายเออเออ
มีการพรมน้ำมนต์ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
เป็นห่วงเบียร์
ที่
แมน
น้ำนี่เป็นน้ำมนต์ที่ในเขตพระพุทธเจ้าร้อยแปดพระองค์เอามาให้ผู้ขาพิไฟให้แก่คนทั้งหลายที่มาชุมนุมไหวพรเออให้ลูกสาวในมือนี่ให้อยู่ดีมีแห้งให้อายุวันนาผู้ขาจะวิไฟไปทุกกรรมทุกฝ่ายแต่ละเบ็ดวิเศษจักดาก็วิเศษก็นำทั้งหลายผู้ขาจะวิไฟไปทั้งกรรมทั้งอีสานแจ๋วมาอยู่ให้พวกเจ้ามีกำลังมากมายขึ้นนะโคนั่นทาวิสารโจงอาจให้พวกเจ้าหายจากโรคพยาธิโรคข้าเม็ดหนึ่งตกไปกำบัวละพาดตอนออก
ไว้คันเฮียลงนี่กะ
ต่อไปเพื่อจะผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วครับบัดนี้
เอาห่อเทียนเข้ามาเนี่ย
ในมือนี้นะครับ วันที่สิบหกมิถุนายน มือสันวันดี
ไปหาแต่ผู้สาวลาวลงกิบเขาเห็นอยู่เด้อ
อ่ะ ต่อ เนาะ
เอาเห็นอยู่เด้อ
เห็นอยู่บ่
ไว้ไปเห็นจังไดว่าว่าว่า
เบิ่งกันได้เด้อ
ไปขายของไปหาผู้ใดกับบ้านแต่ผู้งามๆเขาจะเป็นคนเบ้าเป็นเนาะว่ะ
เบิ่ง กลับไปธรรมดาแล้วไปหาทายผู้สาวเนาะ
นะ เออโอ้ยจะเป็นคักหลาย
ติดตามแน่เด้อติดตามแน่เด้อ
ติดตามแล้วกดถูกใจให้พ่อ
เออโอเค ขอบใจหลายๆไป
อืมผู้บ่าวใหญ่เนาะ
มืออื่นมือก็ไปอีกแล้วเด้
อืม
นี่ก็
ลงหมองใดฉันเห็นเบิดเพราะว่าฉันเป็นหมู่เธอ
ว่าเออ
จ้า ฉันเป็นเพื่อนเธอ
ติดตามมือ มืออื่นก็จะไปอีกแล้วมืออื่นมือก็เดินทางอีกแล้วไปเล่า
จ้า ไปว่าอยู่ใส่เขาก็เห็นเลย
อยู่จังไหน
เทคโนโลยีมันทันสมัยของมือเนี่ย
แต่ว่าห้าสอ่อนตั้งแต่ของเขานะคะ
เออเห็ดพอเขาบ่แพงเลย
อยากกินกิ๊บโป้มนะอยากกินกิ๊บโป้มนะ เขาไม่อยากนะ
เห็ดพอเขาโลละร้อยหนึ่งได้ทั้งหุ่นโลละร้อยเศร้า
ว่า ถ้าอยากกินกิ๊บโป้มเขานะฉันมาขายฉันมา
อ่ะมาเก็บภาพบรรยากาศการผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
หมูทุบมันอยู่
นี่ครับ
บังผมหัวหัว
ตอนนี้พ่อพามเป็นเป็นคนผูกก่อนนะครับผูกแขน
ตามหลัง ได้บ่แท้ก็
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับนี่
แขน
แม่เจ้าสาวนะครับนี่ครับเสื้อขาวนี่แม่เจ้าสาวนะครับกำลังผูกแขนเอาลูกเขย นะครับ
มันมี
กำลังผูกแขนเอาลูกเขยมัน
ใส่ไก่พอพัน
บอกเขา
ไก่ขน
บอกเขามาข้างนอกอยู่ทางนอกคุณล่ะไม่มีหรอกทุกอย่าง
บายสีสู่ขวัญผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
บอกว่าเอาเงินมาผูกแขนเขา
นะครับเจ้าบ่าวก็ได้
ได้อยากกินก็กิน
เอฟซีเขากับเบิ้งเอานะครับ
เขา
อ่าใส่ดุลพินิจเบิ้งเอา
เอาเอาให้
บอขออธิบายลงรายละเอียดนะครับ
เบิ่งหน้ามันอยู่
ตอนนี้พ่อเจ้าบ่าวนะครับกำลังทำพิธีผูกแขน นะครับพ่อเจ้า
ใส่หมูถุงอยู่นอกเว้ยแล้วขอเอาขนไปเขาอยู่นอกเว้ย
พ่อเจ้าสาวนะครับเราพิษตอนนี้พ่อเจ้าสาวผูกแขนเมื่อกี้นี่
เอาเวียเลยมันเอา
พ่อเจ้าสาว
เจ้าเอารอบไปเลย
ญาติพี่น้องผูกกันนะครับ
เลี้ยวขามันอยู่แล้วเลี้ยวขาแล้วพ่อ
นี่คือบรรยากาศนะครับ งานแต่งงานผูกแขน หลานสาวนะครับ เออให้หัวหน้าใหญ่มาผูกกัน
ไว้แหละ
หัวหน้าใหญ่ข้างนอกมัน
ตัวแขนเคย
เออ ห้องอันเนี้ย
เอิ้นยากเนาะไปแห่แต่ว่าเอิ้นเอาไปในซุปเปอร์เจ็ดว่าได้เอิ้น
นี่คือบรรยากาศภายนอกนะครับ หลังจากผูกแขนสู่ขวัญผูกแขนแล้วนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว มายายเทียนนะครับ นี่ครับ ยายเทียนในแขกเหลือที่มาในงานนะครับ แม่ครัวก็อยากถ่ายคลิปบัดนี้ เอา เดี๋ยวจะถ่ายดอกแม่ครัว นี่ตอนนี้บรรยากาศแขกเหลือที่มาในงานนะครับ
งานเพิ่นโอเคมากโอเคโอเค
เอา เอา ฝ่ายแผนกครอบครัวทั้งนี้ ครับ งานแต่งหลานสาวนะครับนี่ เอาเบิ่งบรรยากาศการย้ายเทียนต่อไปโตนี่เด้บนระบบเทียน นี่ครับ แขกเรือญาติพี่น้องมานะครับโตนี่ เสร็จพิธีทั้งย้ายเทียนแล้วนะครับตอนนี้ก็ดี เข้ามา สมมาสมมา พิธีสมมาบาท
พี่น้องให้บ้าน
ต่อไปจะเป็นพิธีป้อนไข่นะครับ ป้อนไข่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าคนดังเหรอก็สิยาย
ไปถูมา
ที่ตัดไข่
แห้งอย่าคอย แห้งๆลงไป
อ่าตัดไข่แพงครึ่งเพื่อที่ป้อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
โอ้ย
ครับ
โอ้ไข่มางามเด็ก
งาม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 
สวยงามงามงามคือ งามคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวอันละ
จิตใจมางดงาม
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ ต่อไปจะเป็นการป้อนไข่แบบนี้
หาน้ำมาเนี่ยค่ะ
นี่เลยน้ำไฟเอามาให้เขา
เก็บภาพบรรยากาศงานผูกแขนของหลานสาวนะครับให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งกัน
ปอดใช้ใส่ปอดใช้นางเนาะ
อ่า อ่ะต่อไปว่าภาพมันก็จะป้อนไข่ละบัด
อ่าใส่
คำคุณ
น้ำลอง
นี่เลยน้ำมีแล้วน้ำมี
แล้วก็ยำซะก่อน
เอออ้อม
ต่อไปก็จะเป็นการสมมัดสมมานะครับ สมมา อ่าเขาทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ ญาติพี่น้องทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวบ้านนี้ ทั้งเจ้าสาวก็จะได้เป็น ฝ่ายสมมานะครับ สมมาญาติพี่น้องของเจ้าบ่าว
เลยครับเอามาเบิดเลย
เก็บภาพบรรยากาศใน เอฟ ซี ให้ได้เบิ่งนะครับ
ขันออกมาแม่
งานแต่งงานผูกแขนหลานสาว อยู่บ้านคำจวงนะครับตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี นี่ครับ ภาพบรรยากาศ ญาติพี่น้องทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ มาจากบุรีรัมย์
ท่านนี่บอก
เดี๋ยวอยู่ครับเดี๋ยวอยู่